เรื่องขุด ลุงถนัด <laughs> เครียดเลย แค่ ปั้นก่อน เอา <laughs> ดีดดีดก่อน <laughs> แม่สวัสดีลั่นล้าน ลุงกำลังกลุ้มใจอยู่เลยเนี่ย มั่นไซเจ้าทองดีอะเด้โฮโห ลุงไม่อยู่เนี่ยมาเรียกเล่ติ้งกับเด็กๆใหญ่เลยแม่เน่เจ้าทองดี นี่ถึงขนาดมีการทอดหัวโชว์เด็กๆเรียกเล่ติ้งเลยเหรอ แม่ เอาใหญ่นะทองดีอืมอิจฉาเด้ เนี่ยลุงก็นั่งคิดว่าจะทำยังไงถึงจะดึงเรตติ้งกลับมาได้ เอายังไงดีเอาแหวกโกกควักไส้โชว์เลยดีไหมเฮ้อเอามาเฮ้อ เนี่ยพี่นะทำได้มากกว่าอยู่แล้วทองดี ดูดูดูเลย เฮ้ยหมุนหัวเลย เน่เป็นไง <laughs> ไม่มีสาระเลยแต่ลุงทำได้ลุงทำได้ ไงเจ้าทองดี หมุนหัวแบบลุงเนี่ยได้ไหม <laughs> เรตติ้งกระชูดแน่เลย <laughs> หมุนหัวหมุนหัว ลุงมีข้องสนุกสนุกมาเล่นกับเด็กๆเนี่ย เรื่องการขุดอะไรโบราณโบราณเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของลุงแฟรงค์เลยลุงชอบชอบซ่องคลิปลงซ่องช่องไปเลยเจ้าทองดีจะได้อิจฉาลุงบ้าง มาดูกันว่าวันนี้ลุงเอาอะไรมาฝากกัน มา อันนี้ไม้กลายเป็นหิน <laughs> มันคืออะไรไม่รู้เพราะยังไม่เปิด เนี่ยมีรูปแมลง ดูนี่ดีกว่าพีระมิดเนี้ย นี่ made in Thailand made in Thailand อีกแล้ว <laughs> ถึงลุงจะเป็นพี่อินเตอร์นะแต่ของคนไทยเนี่ยลุงก็สนับสนุน <laughs> เนี่ยเขามีความรู้ให้เราศึกษาด้วยเล่นนี่ดีกว่าพีระมิดนะเด็กๆแกะถุงพลาสติกออกก่อนนี่แล้วก็แกะกระดาษนี่โอ้โห <laughs> แกะถุงพลาสติกมาเจอกระดาษแกะกระดาษมาเจอถุงพลาสติกอีกรอบนึง <laughs> เนี่ยพีระมิดเด็กๆอันนี้ไงที่ขุดเด็กๆเหมือนเดิม อ่ะได้ละเนี่ยแล้วต่อไปยังไงละเนี่ยอ๋อมันก็งดงามเหมือนกันนะเนี่ยมีรูปฟาโรห์ด้วยอ๋อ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 นี่นี่นี่สงสัยเราต้องขุดตรงนี้เนี่ยเอางัดเอาไม่ออกอ่ะถูกคงต้องขุดละเด็กๆมาขุดก็ขุด อาทิมลงไปเลยนะอันอันนี้ไงนี่ไงงองิก แม่ที่คูดเนี่ยอ่อนจริงๆเลยอ่ะทิมทิมลงไปเลยงัดเลยโอ้เอาเอาเอาตอกให้หลุดเลยอันเนี้ยหลุดเลยทีเดียวเนี่ย เอาละ จะเปิดดีไหมเนี่ย <laughs> บางทีลุงก็กลัวเนี่ยถ้าตกใจหัวใจวายตายขึ้นมาเอ้ยตายไม่ได้แล้ว <laughs> ลุงตายไปแล้วเป็นพี่แล้วเนี่ย <laughs> อ่ะเรามาค่อยๆแง้มพร้อมกันเลยนะเด็กๆไหนขอซ่องดูก่อนสิ เอาแง้มเลยแง้มแง้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุงเห็นโลงศพลุงเห็นโลงศพฟาโรห์เนี่ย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 เด็กๆเห็นป่ะเนี่ยโอ้โหโหดูดูอะโถมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุ่งพลาสติกใส่ลูกปัดปะโถ มีทุกอันเลยของเจ้าเนี่ย อ่ะเขาบอกให้งัดใต้โลงศพเนี่ยงัดงัดเลยเอาโอ้ยแข็งปักเลย เอาตอกเราต้องตอก <laughs> อ่ะตอกลงไปอ่ะคราวนี้ลุงจะงัดแล้วนะ โอ้ตายแล้วตายแล้วอุ้ยฟาโรห์หักเลยอะโอ้ยตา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 ยหักเลยอะอุ้ยลุงจะโดนคำสาปไหมเนี่ยอุ้ยขอโทษนะฟาโรห์ลุงไม่ได้ลบลู่นะเดี๋ยวติดกาวให้นะ อันนี้ไงเด็กๆเห็นละศพมัมมี่ เนี่ยโครงกระดูกงัดออกมาเลย เอา <laughs> โธ่ข้าโครงกระดูกหักอีกแล้ว อุ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ตายตายตายลุงทำหักหมดแล้ว โอ้ยวันนี้อะไรเนี่ยดูดูฟาโรห์ก็หักมัมมี่ก็หักโอ้ยแย่จังเลย ตายลุงโดนคำสาปแน่เลยเด็กๆอ่ะอ่ะหมดแล้วเนี่ยอ่ะ อ่ะเขามีลูกปัดมาให้ร้อยก็ร้อยเข้าไป <laughs> ร้อยเข้าไปร้อยเต็มบ้านไปหมดแล้วเนี่ย เอาละได้ละ นี่ไงได้ละ <laughs> ได้มาจากพีระมิดเนี่ย มีแต่ลูกปัด เนี่ยลุงได้มาเป็นลูกปัดแม่ปัดน้าปัดพ่อปัดครอบครัวปัดได้มาหมดละครอบครัวเนี่ย ยังเหลือขอนไม้อีกเดี๋ยวลุงจะขุดอีกคลิปหนึ่งนะลงช่องหนูนะตามไปดูกันนะแล้วอย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องของทองดีด้วย แม่ ต้องกลับมาเรียกเรตติ้งหน่อยปล่อยเจ้าทองดีอาละวาดมานานละ ลุงก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นด้วย เต้นก็ไม่ค่อยเป็นก็ไม่รู้จะโชว์อะไร อืมเอาละเด็กๆ เอาเป็นว่า กลับมาเจอลุงแฟรงค์ได้ไหมในคลิปหน้านะอ่ะวันนี้ลุงแฟรงค์ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ อ๋อลุงก็ไม่ค่อยจะมีอะไรจะโชว์ด้วยเต้นก็ไม่ค่อยยอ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 ซ่ายอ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 ชักมันยอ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 โอ้ยเส้นยืดเลยนะ <laughs> แกเราไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้เลย